ครับเพิ่มเติมนะครับคณะแม่ครัวคุณป้าจำเนียน ป้ายันพี่มั่น และทีมงานทุกๆท่านนะครับลูกศิษย์ ลูกหาทุกๆท่านของพระอาจารย์นะครับกราบขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาที่มาร่วมบวงสรวงองค์พระแม่โสมาศรีวิกา ประจนเฮยสักกได้บนสักกได้เตียนเมียนเฮยได้สร้างหนทางได้บองปูนโปรดสไรเมเอาตายายได้บันเทวตุก บาสันเมียนเจียดกรอยเมียนเจนมุกอ้อยเมียนแต่ความโศกอ้อยเมียนแต่ความจำเริญกึดปรารถนาสัจจริงนาก็ไอ้บานดังเจ็ดปรารถนา กึดประไอ้บานประกึดเมียไอ้บานเมียเนากนองปเตียกราปเตียอ้อยเมียนแต่ความโศกอ้อยจุบเตนั่งเปรียบปเตียเตนั่งบนใส่กระไดได้บานสร้างครูซลอ้าว บนโฮบนฮีว่าสันแต่ทัวบนเตมวยอ้อยบานบนวิงปีอ้อยบนโฮบนฮีบานดังเจ็ดปรารถนาสาธุบัตรสวัสดีครับ หลังจากที่อัญเชิญเทพยดาที่ยังมาไม่ถึงนะครับชุดที่หนึ่งการแสดงให้ท่านเตรียมความพร้อมนะครับ ทุกท่านเชิญนะครับมาเยอะอัญเชิญเทพเทวาเทวดานะท่านเนาะหากท่านที่ มีจิตเป็นทิพย์กายเป็นทิพย์ก็จะเชิญท่านลงมาครูบาอาจารย์ที่อยู่ในกายนะครับที่เราได้ถวายที่บ้านหรือที่ต่างๆกันแล้วแต่ครับให้ท่านมาร่วม ลงมาขอพรขอชัยในพิธีบวงสรวงองค์พระแม่โสมาศรีวิกาในวันนี้เอาโมเว้ยมาเยอะ ย โมเอ้ยนะ จะขอทูลเชิญนะ องค์พระพรหมนอ ท่านลงมายังบ่าซ้าย เอาขอเสียงมาเยอะ โมเอ้ยนะ จะขอทูลเชิญนะ องค์เปรียพรหม มาขังชเวงสายองค์เอ๋ยพระนารายณ์ มายังบ่าขวาง เอ๋ยมาเยอะองค์พระนารายณ์โมเอ๋ย องค์เอ๋ยพระนารายณ์มายังบ่าขวาเชิญองค์แม่คงคา โมเอ๋ย องค์พระนารายณ์ มายังบ่าขวาเชิญองค์แม่คงคาเอ๋ยมาเป็นน้ำลาย จะขอทูลเชิญ องค์พระพาย โมเอ๋ยเปรียกขยลจูลโมคางอ้อยดลกุมประดำตามตึก นี่สันทึกเวยกุมพเยอตามขยลโจลโมคางอ้อยดลเอาพระพายท่านมาแล้วโมเว้ย องค์เอ๋ยพระพายมาเป็นลมปาก จะขอทูลเชิญ องค์พญานาคเอ๋ยโมเอ๋ยเอหิสังฆังปิโยนาคาสุปันนะนังมะยังกา ยะวาจะขัดสมาอุนารายณ์บรรทมศิลป์อนันตสายินสินธุอเสียรวาทพญางูราชาแห่งเจ้าบาดาลปู่ศรีสุโธ องค์แม่ประทุมมาที่พ่อพราหมณ์ได้บวงสรวงณคำชะโรดจงโปรดลงมาช่วยอำนวยอวยพรชัยในพิธีบวงสรวงองค์พระแม่โสมาศรีบิกา เนี่ยพญาเนี่ยคเรียเนี่ยประปิลาละเวงได้เมียนเตียนบรมัยหรือปราสาทมายนขยมทรงเอ้ยดลพี่องบานโมยดลว่าโม เอ้ ម៉ូអើយ องค์พญานาคราช 5,000 ปีที่สถิต ณ สถาน บนปราสาทนา บายน องค์มีนามว่าพญานาค ប្រាំពីរ ល្វែង ខ្ញុំមកសុំអញ្ជើញ ម៉ូអើយ เอหิ สังฆัง ปิโย นาคา สุบรรณัง มะยังกา ยะวาจะขัด สมาอุ นารายณ์บรรทมสินธุ์ อนันตสายินสินธุ อาศิรวาทพญางู ราชาแห่งเจ้าบาดาล เอาโมเว้ย ที่สถิตក្នុងស្ថានប្រាណ ចូលមកឲ្យដល់ វគុំផ្ដាំតាមទឹក សន្ធិដ្ឋគុំផ្ញើតាមខ្យល់ វចូលមកឲ្យដល់ ខ្ញុំសុំពរសុំជ័យ វសុំទៀងទានបារមី អូ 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 អើយ ម៉ូអើយណា បើសិនតែឮសំឡេងខ្ញុំមកក៏ចូលមកនើ องค์พญานาคราชมาเป็นสายสังวาล องค์พญานาคราชมาเป็นสายสังวาลละ จะกราบทูลเชิญองค์พระกาฬ โมเอ้ย องค์เอ๋ยพระกาฬมาเป็นกล่องดวงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอความเป็นมงคล พระแม่โสมาสีวิกา จงดลช่วยอำนวยอวยชัยให้การนี้ทั้งหลายทรงประสบผล ปราสาทเทพสถิต ณ นคร โมเอ้ย เอาโมเอ้ย โมខាងអុយដល់ គុំផ្ដាំតាមទឹក នេះសន្ធឹកវើយ គុំផ្ញើតាមខ្យល់ ចូលមកខាងអុយដល់ เอาโมเว้ย ครับ ช่วงนี้ท่านได้เสด็จลงมาเสวยแล้วนะครับ จะขอเป็นชุดที่ 1 นะครับ เพื่อเป็นการถวายมือ ใช้เพลงสด อยู่เพลงโอย เพลงอัปสรา เพลงสดอัปสรา ชุดที่ 1 นะครับ ชุดที่ 2 จะเป็นชุด พระแม่โสมาสีวิกา เราจะปิดท้ายด้วยพ่อพราหมณ์ในชุดมนตราพญานาคราชนะครับ